นี่คือกระถางใส่ต้นไม้จิ๋วต้นไม้จิ๋วแล้วกระถางอะไรเขาเรียกกระถาง นะ แต่ว่าภาษา <laughs> เราเรียกกระลอมฉลอมและฉลอมเล็ก ภาษาเราเขาเรียกกระถาง แต่ละส่วนนี่เราเป็นลายขัดเฉยๆนี่ ขัดตัวนี้ เราสานมาพอได้เราพอได้นี่แล้วเราก็ขัด ขึ้นมาเป็น อย่างนี้ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ได้ ตัวนี้ขอบ ไม้ไผ่เหมือนกันแต่ไม้ไผ่ตรงนั้นแหละ ตัวนี้ก็จะเอาลวดทำก็ได้
และในส่วนพอเมื่อได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัว
ใช้ไม้
ไม้ไผ่ใช่ไหมคะมาทำขอบซึ่งไม้ไผ่ที่จะทำขอบนี่จะต้องเลือกแบบไหนคะคุณตา
ไผ่มาทำ ขอบอีก ก็เลือกแบบเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเราจะเอาให้มันเสมอกันให้มันรอบนี่พอดีนี่
ค่ะ
เท่าๆกันให้มันรอบ
ต้องมีผิวด้วยไหมคะ
ฮะ
ต้องให้มีผิวไผ่ด้วยไหมคะสำหรับขอบ
มีผิวไผ่ด้วยนี่ยิ่งดี
ค่ะ อ่ะนะคะก็คือลักษณะของ ขอบนะคะที่เราจะมาทำขอบกระถางเนี่ยนะคะไม้ไผ่น่ะเราจะต้องให้มีลักษณะผิวของไม้ไผ่แบบนี้นะคะเพิ่มความคงทนถาวรนะคะ
ผิวไม้ไผ่อย่างนี้ เพิ่มความทนถาวรขึ้น
ส่วนในการสานนะคะที่ขึ้นรูปมาเป็นกระถางต้นไม้จิ๋วเราจะใช้ไม้ไผ่นะคะก็คือสานเป็นเขาเรียก จักเป็นไม้ตอกธรรมดานะคะ
จักเป็นตอก
เหลาให้สวยงามประมาณแบบนี้นะคะ ส่วนขอบเราจะใช้ ไม้ไผ่ที่มีผิวไผ่อยู่ด้วยขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการ ขึ้นรูปของกระถางต้นไม้จิ๋วก่อนนะคะซึ่งก็คือ ในการวางก้นกระถางนั่นเองนะคะคุณตาก็จะนำเอาไม้ไผ่มาวางเรียงต่อกันอันนี้นะคะคุณตาจะใช้ทั้งหมดกี่เส้นดีคะ
จะ
อันนี้ทั้งหมด18เส้น
10 กว่าเส้น
จะใช้ขนาดตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ตามนี้ก็ได้ก็ตัว18 เส้น
จะใช้ขนาดตาม ตัวอย่างนี้เลยนะคะทั้งหมดนะคะจะใช้เส้นตอกนะคะทั้งหมด18เส้นนะคะเริ่มขัดก่อนใช่ไหมคะ
18 เส้น มันยาก
คือยกหนึ่งลงหนึ่งนั่นเองนะคะก็จะเรียกว่าลายขัด
ยกหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง เป็นลายขัด นี่ แต่3เส้นอย่างนี้แล้วมันไม่ขยับ
ค่ะ
ไม่เราจะอยู่
เราจะขัดสักประมาณกี่เส้นดีคะคุณตา
ก็สุดแท้แต่จะเอาใหญ่เอาเล็ก นะ ถ้าเล็กเล็กก็ขัด น้อยๆเป็นก้นมันอย่างนี้เลยอย่างนี้ก็ได้นี่
ค่ะ อันนี้เราก็จะได้
เราจะได้ทำ
ความกว้างของตา
ความกว้างความ
ความกว้างของตา
ไม่ขัดก้นมัน
เพื่อ
เพื่อให้มันเพื่อให้มันขึ้นตัวนี้ง่ายเพื่อมันแข็ง
ให้แข็งแรงขึ้น
ให้มันแข็งแรงขึ้น
รับน้ำหนักได้
รับน้ำหนักได้ถ้าไม่ขัดตัวนี้มันก็ขึ้นตัวนี้ไม่ได้ มาก่อตัวนี้ได้ ก่อตัวนี้ขึ้นได้ เพราะอะไรสองนี่
เป็นลายสองเนาะ ข้ามสอง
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 ข้ามสองยกสองข้ามสอง เนี่ย เรานี่เผื่อให้มันเสมอกัน ว่ามันจะ แข็งมันอ่อนตรงไหน ที่เราจะใส่มันก็ง่ายดี ก่อขึ้นไปเลยก็ช่าง ก็ต้องใส่น้ำก่อน ถึงจะอยู่ให้ ว่า มันจะบ่เคลื่อนออกเลยถ้าถึงหน้ามันจะบ่เคลื่อนเลย ถ้าเราจัดก็จัดยาก ถ้าจัดไล่เนี่ยมันเฮ็ดง่าย4 5 6 7 8 9ไม่ไผ่โตไม่ขัดก้น ขัดก้นกระเช่า เขาเรียกไม้ขัดก้นมัน นี่ไง ถ้าไม่ขัดแล้วก็ขึ้นไม่ได้ ไม่ขัดก้น นั่นเห็นไหมล่ะ พอถูกหน้ามันจะอยู่เลยไม่ออกเลย ดึงออกยังไม่ออกเลย
ตัดอะไร
ไหน
หอม ไม่ได้ยินหรอก
ขั้นต้นก่อขึ้นก้นขึ้นโตขึ้นนี่มันขึ้นเป็นตัวมัน เราทำ ไอ้ขึ้นมาเสร็จแล้ว ทำนี่แล้วเป็นนี่เราเป็นรูปร่างแล้วเราจะใส่ขอบมันก็เอามาไม่มาทำขอบ
ก็
ทำขอบมัน
ใช้กี่ไม้กี่
สี่สองเส้นสองอัน
สองเส้นเนาะ
อันนึงข้างในอันนึงข้างนอก สองเส้น
มาพันรอบ
มาพันรอบ แล้วก็ลวดมารัด เดี๋ยวเราจะทำขอบทางในมันก็ใส่ทางในอีก ทางในก็
ขอบนอกขอบ
ขอบนอกขอบใน เพื่อให้มันอยู่มันรัดกันแล้วก็มันเข้ากันก็จะรัดเข้ากัน